โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะ ก็จะมาบอกว่าผมเนี่ยจะกลับมาอัด Minecraft แล้วนะ แล้วก็นี่เป็น <laughs> โวที่ผมว่าจะอัดมาลง แต่ว่าไฟล์เสียงมันดันเสีย ก็คือเสียงไม่มี เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องราวคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะครับ ก็คือผมได้เกิดที่ที่แห่งหนึ่งเดินมาเรื่อยๆจนเจอหมู่บ้าน แล้วก็มาสร้างบ้านตรงนี้นะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมพาไปทัวร์หมู่บ้านดีกว่า อ่าฮะ แล้วก็ขอโทษด้วยที่หายไปนานสักพักเลย ผมยังไม่ได้รู้ของเลยนะ อือฮึ ขอโทษจริงๆ จริงๆคลิปมัน 18 นาทีเลยนะ ที่ผมอัดอะ แต่ว่าเสียงไม่มี ผมคงเอาให้คนดูไม่ได้หรอก ใช่ไหม คุณไม่อยากได้ยินคลิปที่ไม่มีเสียงหรอก เสียง อันนี้อาจจะเข้านะ เสียงจอย อุ้ย หิว โอ้ ผมเสียดายคลิปจังเลยอะ อัดตั้งนาน เป็นคลิปพาลูดของในหมู่บ้านซะแล้ว คลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากก็คุยกันไปเรื่อยๆนี่แหละ นะ เพื่อตามผมก็เพิ่มมาแล้ว อู้ ของดี อุ๊ย อุ๊ย กระตุก อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะเนี่ย ผมก็ท้ออยู่นะ ชื่อ มาปล้น เอ้ย ไม่ใช่ มายืมของ ไป โอ้ย จะมืดแล้ว กลับไปนอนบ้านกัน จริงๆก็นอนในหมู่บ้านก็ได้แหละ แต่อยากนอนบ้านตัวเอง นี่อุตส่าห์ทำมาบ้านไม่มีประตูด้วยนะ นอนไม่ได้วะ นอนได้แล้ว นี่จะเป็นเช้าวันที่ 3 ในเกม Minecraft นะครับผม งั้นเดี๋ยวตัดจบเลยแล้วกันนะ โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับคลิป Minecraft พาทัวร์บ้านและหมู่บ้านนะครับ เป็นยังไงบ้าง ชอบหรือเปล่า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ผมด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ เจอกันใหม่พาร์ทหน้านะครับ บ๊ายบาย